ค่ะสวัสดีช่วงสายๆนะคะ วันนี้พี่เพ็ญพามา ตัดยอดพันธุ์มันไปปลูกนะคะ พอดีช่วงนี้ โควิดเนาะ ตลาดก็ขายยากเหลือเกินค่ะ ตอนนี้ก็เลยหันมาปลูกเพื่อที่จะเตรียมสินค้าไว้ในรุ่นๆต่อไปเนาะ ก็ อันนี้เป็นม่วง Purple Sweet Rose นะคะ ยอดพันธุ์พี่เพ็ญก็มีเยอะอยู่ค่ะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลย เอ่อ ก่อนหน้านี้พี่เพ็ญลงไป สีส้มไปแล้วอะค่ะ แต่ทีนี้แมงมันเยอะเนาะสีส้มก็เลยปล่อยทิ้งตัดเอาแต่ยอดพันธุ์ขยายไป ส่วนสีม่วงก็เนี่ยค่ะกำลังสวยเลยยอดอวบๆ อันนี้พี่เพ็ญก็จะ ขยายเองก่อนนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่เขาประกาศโควิดเยอะๆเนี่ยค่ะ ขายอะไรก็ยากเราก็เลยหันมาปลูกเลยทีนี้เตรียมสินค้าปลูก ตัวที่ปลูกไปก็มีพวกข้าวโพดพวก อะไรอะ กล้วยไผ่ก็เตรียมทุกอย่างอะค่ะ เพราะว่าไม่งั้น เราต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ถ้ามาหมุดมัวหยุดรอตามตลาดนะคะ ไม่ได้รับประทาน ก็เลยนี่แหละค่ะ วันนี้ก็จะปลูกม่วง Purple Sweet Rose กัน ก็จะไปปลูกอีกไร่หนึ่งอีกแปลงหนึ่งนะคะ ดูยอดกำลังอวบๆเลยค่ะ ยอดสวยมากๆเลย แปลงสังเกตแปลงพี่เพนจะมีหญ้าขึ้นแซมเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพี่เพนไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ก็เอาแบบธรรมชาติเลย วันนี้ก็มาเตรียมยอดพันธุ์กัน เราก็จะเลือกเอาเฉพาะยอดพันธุ์ที่อวบๆแน่น ๆนะคะ ต้นใหญ่ ๆ เพื่อที่จะไปขยายในแปลงของเรา ก็ฝนก็มาหลายทีแล้วค่ะ หลายครั้งแล้วทีนี้ คนงานหายากค่ะ พอดีเพิ่งเขาติดงานก็เลย ต้องรีบไปทำของตัวเองเพิ่งรีบไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรของตัวเองก็เลย หาคนงานไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยแบบ ต้องรอให้เพิ่งเสร็จแล้วก็เลยได้มาช่วยกันปลูกอีกแปลงหนึ่ง ก็ไปปลูกไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ คือเราต้อง มาซ่อมอีก เพราะว่ามันขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง เพราะตอนนั้นที่พี่เพนบอกว่าพี่เพนปลูกรอฝนเนาะ ก็ดูยอดพันธุ์เอาแล้วกันว่ามันอวบขนาดไหนค่ะดู ยอดอวบๆเลย ม่วง Purple Sweet Rose นะคะ ก็อย่าพี่เพนก็ยังส่งออนไลน์ส่งอะไรอยู่เหมือนปกติแหละค่ะ ใครสนใจยังไงก็ทักมา ก็เบอร์พี่เพนก็ศูนย์หกสามค่ะศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง ไอ ดี ไลน์ก็ตัวนี้เลยค่ะ ก็วันนี้ก็ตัด กันพอที่จะไปซ่อมตรงจุดนั้นนะคะ ตรงอีกแปลงหนึ่งก็เนี่ยแหละค่ะ พากันตัดไปซ่อมให้เสร็จ เผื่อฝนมาจะได้แบบ ขุดแปลงนี้ เพราะว่าตอนนี้มันก็ขาดช่วงแล้ว พอฝนมาพี่เพนก็ขุดแปลงนี้แล้วแปลงทางนู้นก็ ใช้ได้พอดีก็ได้ได้ยอดพันธุ์ปลูกต่อเป็นรุ่นๆไป ก็ ทำให้เราได้มีงานตลอดเรื่อยๆ ก็ถ้าใครสนใจยังไงนะคะ ช่อง YouTube พี่เพนก็ ที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็เพ็ญดวงฉ่ำแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง ค่ะ ก็อยากได้ก็ทักมานะคะ ยอดกำลังอวบๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า